มาละ
ไลฟ์สด
แฟนคลับอยากดูไลฟ์ในไอจี แฟนคลับนิวมาเต็มเลยฮึบเลยอย่างเร็วมาก
สวัสดีครับ
นิวอ่านเห็นมา
เห็นไหมครับสวัสดีครับ
ให้ดูน้องอ่านบท สอบเสร็จแล้วจ้ะ
ไปแล้วเหรอ อยากไปแอบดู สักแป๊บหนึ่ง สอบเสร็จแล้วครับ ชิวๆเลยแหละ <laughs> น่าจะได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็ อ่านบทรอเข้าซีนนะครับ ประมาณช่วง เย็นๆนะครับ จะแต่งหน้าบ่ายสาม อีกตั้งหลายชั่วโมง ตื่นเต้น
มีเด็กตื่นเต้น
วันนี้
ไม่ตื่นแล้วถ่ายพาลอตแล้ว
<laughs> วันนี้ก็เท่ากับว่าออกกองวันที่2นะครับ เพราะว่าวันแรกก็ไพลอต วันนี้ก็วันที่2
มีภาษาจีนด้วย
ตื่นเต้นนะ你最棒了，谢谢，弟弟加油，加油，谢谢。我会尽力做最好的。
เขาถามว่าตัดตามในหนังก็ได้นะแต่เขาอยากตัดให้มี ร้านทำผม ก็เลยว่าจะคุยกับพี่ออฟว่าพี่ออฟเอาทรงมาก็ได้
รอผมมาตั้งแต่ตี 2เลยเหรอ
เขาตัดให้ฟรีเลยเขาอยากดูแล ร้าน
ได้สอบ หรือสอบได้ลูก สอบได้ครับ
เพราะว่าคุยว่าน้องอยากดัดตัวซีเขาเลยดัดให้แบบ
แต่ก็ได้สอบด้วย วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ
ญี่ปุ่นนะ
ไม่เหนื่อยหรอกครับ เฮียเหนื่อยกว่าผมเยอะเลย วันนี้เฮียถ่ายทั้งวันเลยตั้งแต่ เฮียน่าจะมาตั้งแต่6 โมงนะครับ ยัน4 ทุ่ม ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ ไม่สิ ช่วงเย็นถึงช่วงค่ำก็เป็นหนูเกื้อกับเฮียเหลียนครับ เฮียอี้ด้วย แต่ว่าช่วงเช้ากับช่วงบ่ายก็จะเป็นเฮียหมดเลยครับ แล้วก็ เฟย พี่ป๊อปปี้
นี่มาจากกองตรงราชพฤกษ์
<laughs> ครับ
กองก๊อปปี้ เมื่อเช้าอยู่ตรงราชพฤกษ์
อืม
แล้วก็มานี่
弟弟辛苦了，你真的很棒，姐姐太
ได้ยินไหมลูก
佩服你了。 <laughs> 谢谢，很想你啊，想见个面了。弟弟，弟弟考试怎么样了呀？嗯，还好吧。 <laughs> 刚才我考那个古文课，考试比较难一些，但是我可以做的。อุ้ย อันนี้ลองดู
สองแล้ว ถ้าสองแก้วยังไม่อยู่ก็คิดหนักแล้ว ว่าโทรศัพท์มันหนัก มีเสียง
จำบทเหนื่อยไหมคะ ก็ ไม่เหนื่อยครับจำบทไม่เหนื่อยแต่ว่าตื่นเต้นมากกว่า ไม่รู้จะเล่นเป็นยังไง กลัวแบบ10เทคนี่ก็ไม่ไหวนะ ขอบคุณนะครับ มีคนให้กำลังใจเต็มเลย สู้ๆ เป็นพี่หนูนิว5วันอะ แต่ขอเรียกพี่นิวได้ไหม เรียกได้หมดเลยครับ เรียก นิว เรียกหนูนิว เรียกมูเมลก็ได้ครับ หนูเกื้อ ไอ้เกื้อก็ได้ หรือจะไอ้หนูนิวก็ได้ หรือจะหนูหนูนิว <laughs>
ใส่สู้กัน
เรียกหมูนิวได้ไหมจ๊ะ คิดก่อนนะครับ <laughs> โอ้ยสำลักเลย ได้ครับ เรียกได้หมดเลย หมูนิวก็ได้ ชาขี่มอไซค์มีคนซ้อนหรือยังครับ เดี๋ยวมีแน่นอนครับ เฮียต้องได้ซ้อนมอไซค์หนูเกื้อ หนูเกื้อจะเป็น ไบเกอร์ บิดให้เฮียนั่ง ขอบคุณครับ นิวยิ้มน่ารักมาก <laughs> ขอบคุณครับพี่นุนิวสอบเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วค่ะเพิ่งเสร็จเลยครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะอ่านบทแล้วครับ เรียกคิรินได้ไหมครับ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวตีกลองโชว์ เกลือใส่แว่น อะไรเหรอ
ห้องแต่งตัว
ที่
ทางเดินเข้ามาป่ะ
เออ
อืม พีทเราไม่เจอครึ่งปีมั้ยหรือปีหนึ่ง
กินอะไร 弟弟几点才拍你的戏份呀？嗯，
แล้วพี่จะไปกองพี่ไหมเนี่ย ของพี่เปิด ต้นปีอ่ะ
大概下午3点我要去
เราจะไปกองกันอีกป่ะ
化妆是吧？ <laughs> 打扮的，
งั้นดิวไว้ก่อนนะ
然后
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
4、5 点可能去拍了。
4 วัน
现在是海哥正在拍ครับ ขอกำลังใจฉีดวัคซีนหน่อยค่ะ หายไวๆนะครับ ขอให้ ไม่ป่วย
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ขอให้ไม่ป่วยครับ แล้วก็ กลับมาก็นอนพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆด้วยครับ วันนี้มีคิวถ่ายกี่โมงคะ น่าจะประมาณเย็นๆครับ น่าจะ 5 โมงแหละครับ น่าจะประมาณ 4-5 โมง เพราะว่าผมแต่งหน้าทำผมบ่าย 3ครับ กินข้าวยังครับ ทานแล้วครับ ทานตอนมา ทานตอนก่อนสอบครับ มาถึงกองประมาณ 10:30ครับ แล้วก็สอบ 11:30 ระหว่างนั้นก็ทานข้าว แล้วก็ขึ้นมาสอบครับ นุนิวร้องเพลงโอลี่ครบทั้งเพลงได้เปล่าครับ <laughs> อืม ต้องมีสักวันที่ได้ร้องแหละครับ ผมชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ พี่ออฟแนะนำมาครับ พี่ออฟลองให้ผมฟังดูแล้วผมก็ชอบ ชอบมากชอบมากๆมันเพราะแบบ ปกติผมก็ชอบเพลงที่ทำนอง ช้าๆอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ชอบ เพลงผู้หญิงด้วยครับ แล้วมาเจอเพลงนี้ก็คือตายไปเลย เพราะมาก ตอนนี้คือหน้าไร้ฟิลเตอร์ใดๆเลยนะเนี่ย <laughs> หน้าแบบ ผมด้วย ยิ้มบ่อยแบบนี้ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะน้องนิวมี <laughs> ไม่เหนื่อยครับ ยิ้มได้ทั้งวันเลย
ฮัลโหล
จะมีโอกาสเจอที่มอเกษตรเทอมหน้าไหมคะ
ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้ว่าเทอมหน้าจะได้เรียนที่มอไหมครับหรือว่าเรียนออนไลน์เหมือนเดิม
ทำไมอ่ะน้ำไหล
<laughs> ถ้าเรียนออนไลน์เหมือนเดิมก็คือไม่ได้เจอ
น้ำไม่ไหลอยู่แล้ว แต่ในบ้านเปิดได้ใช่ไหม
แน่นอนแล้วก็ไม่ได้เจอเพื่อนด้วย ไม่ได้เจออาจารย์ด้วยครับ เรียนออนไลน์ อยากเรียนที่มอแล้วอ่ะ
เออทำไมมันต้องได้สิก็น้ำมันออกมาจากแท้งใช้ปั๊ม
ขอท่าน่ารักหน่อยได้ไหมคะ ท่าอะไรดีล่ะ
อุ้ยมีลองไปจับแท้งดูสิ
จิ้มแก้มก็คือ
อ้าว ไอทีซักผ้า อืมต้องไปลองขยับ ดูแท้งแล้วล่ะไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่างๆชอบไปเที่ยวไหนหรือเปล่าคะ ปกติผมก็ไม่ใช่สายเที่ยวเท่าไหร่ครับ แต่ว่า
งั้นต้องไปลองน้ำหน้าบ้านนะ
ถ้าไปก็ ตอนนี้อยากไปสวนสนุก
ในบ้าน
<laughs> ผมไม่ได้ไปนานมากแบบดรีมเวิลด์หรือว่า
เออแล้วลองไปจับแท้งดูสิว่า แท้ง
สวนสยามเงี้ยครับอยากไปเล่นเครื่องเล่นนะผมชอบเล่นเครื่องเล่น
เออถ้าแท้งมันเบา เบามากเลย
นี่ถ้าเครื่องเล่นแบบ รถไฟเหาะหรือว่าอะไรแบบ
แต่ถ้าแท้งยังหนักอยู่เนี่ย
เสียวๆที่ชอบเล่นอยากเล่นทอร์นาโดอยากเล่นเฮอริเคนด้วย
ในบ้าน มันก็ต้องไหล
เศร้าอยากไปแล้วอ่ะ
เพราะมัน ไหลออกมาจากแท้ง ใช้ปั๊มมันต้องไหลได้
นี่วันศุกร์เขาสอบจริงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ถ้ามันไหลไม่ได้ก็ต้องไปดูว่า
สู้ๆครับขอให้ทำได้
ตัว ไอ้
ขอให้ทำได้เยอะๆได้เต็มไปเลยครับ
คัทเอาท์ไอ้ตัวนั่นน่ะ
<laughs> ขอให้มั่วกี่ข้อก็ถูก
มันเรียกว่าอะไรวะไอ้สวิตช์ข้างบน
หนูไปฉีดวัคซีนมาแล้ว
เออเบรกเกอร์
มือบวมคือตกใจเอ้าทำไมมือบวมอ่ะทำไมฉีดวัคซีนแล้วมือบวม
อีตัวนั้นที่มัน แล้วมัน ลง
บวมเพราะอะไรอ่ะ
มันมีดิ่งลงมาข้างล่างแท้ง
ต้องทำไงถึงจะหายบวม กินน้ำเหรอ
เออต้องไปดูตรงนั้นนะ
กินน้ำไม่เยอะอาจจะหายบวมก็ได้
ถ้าจับแต่แท้งเบาแสดง
ผมไม่รู้ว่าไม่เคยเจอเคสมือบวมอ่ะ
ว่าน้ำไม่ไหล
หายไวๆนะครับ
อืมซักผ้า
น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ซักไปกี่ครั้ง
<laughs> ขอบคุณครับ
ครั้งเดียวใช่ไหม
弟弟今天考几门课呀？
ไม่งั้นแสดงว่าแบบ
今天只考一门课，
มัน
แล้วไฟในบ้านติดหรือเปล่าล่ะ
啊，星期五
ตั้งแต่เช้าไฟในบ้านติด
再考一门课，然后星期六
ก็ติด
就考最后一门课了。现在还有两门，
หน้าบ้าน เอาลงไปดูก่อน
还有两门课。
อืม ดูนะถ้าแท้งเบาก็แสดงว่าน้ำไม่ไหลเข้าถังจบ
ขอดันเพลงพิงทั้งเพลง
ฟังดูก็รู้แล้ว
เออ
<laughs>
ว่าน้ำไม่ไหลเข้าถังป่ะ
แต่ถ้าแท้งยังหนัก ขยบ
เพลงพิงเหรอครับ
ไป แสดงว่า
ผมก็อยากร้องอยู่นะ
นั่นแปลว่าต้องมีอะไรที่มี
ต้องดูก่อนนะครับ
ก็ให้ไปดูที่เบรกเกอร์
一边考试一边工作辛苦了。
ดู เบรกเกอร์ปั๊มน้ำเบรกเกอร์
没有那么辛苦啊，
ไฟอะไรพวกนี้
还有两门课就放假了，
ปลั๊ก มันบีบ
就舒服一点了。
อืม
Ti amo
แล้วก็ไปลองน้ำหน้าบ้านนะป้าช่วง เออเออ
อยากกินแค่
ทีหลังอ่ะจะซักผ้า
ผมก็คืออ่านเม้นช้ามากเลยนะครับตอนนี้
ต้องดูก่อนนะว่าไปฟังก่อนว่าน้ำไหลเข้าแท้ง
ก็คือ เลื่อนไปข้างล่างก็คือเต็มเลย <laughs> อ่านไม่ทันนะ
เราอาจจะลองใช้น้ำอะไร
ผมจะรีบดันลงไปข้างล่างนะครับ
กดชักโครกกดอะไรแล้วไปฟังดู เพราะว่าเดี๋ยวเป็นน้ำเบานะอะไรมันแบบว่า
ผมพี่นิวเรียนอยู่คณะอะไรคะเรียนอยู่มนุษยศาสตร์ภาษาจีนครับม.เกษตร
เป็นอะไรไม่รู้
ตอนนี้ปี3แล้ว
อืม
ใกล้จบแล้ว
กระดาษทิชชู่เช็ดก้นหน่อย
จะจบเทอม1แล้วครับ
อืมโอเค
เทอมหน้าเทอม2น่าจะ
แล้วเดี๋ยวบอกไป
ตายเหมือนเดิม
อ่า
เทอมนี้ก็คือหนักมากครับ ปี3แต่เหลืออีกปีนึงก็จบแล้ว สู้ ขอกำลังใจทำงานหน่อยค่ะ สู้ๆครับ ช่วงนี้ ถ้าทำงานหนักก็
ทำไม น้ำไม่ไหล
ขอให้
แล้วก็อยู่ในห้องน้ำ
ไม่สิ ก็ต้องบอกว่าพักผ่อนเยอะๆด้วย ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ
น้ำในห้อง
ก็ไม่เห็นมีใคร
แต่ก็ต้องตั้งใจทำงานด้วย อย่าหักโหมนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆด้วย ต้องกินนะครับน้ำ
ที่ลูกโทรหาเลย
ใช่ ไม่ว่าฮัลโหลแต่เขาก็ไม่ได้ยิน
ใช่ครับ วันนี้ตื่นเต้นมาก วันแรก ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย จะสอบเหมือนกันขอกำลังใจหน่อย สู้ๆครับ วันศุกร์กับวันเสาร์ผมก็สอบ ก็สู้ไปด้วยกันนี่แหละ <laughs> พี่นิวชื่ออะไรคะ <laughs> พี่นิวชื่ออะไรคะ พี่นิวชื่อ ก็ชื่อนิวนี่แหละค่ะ <laughs> ชื่อนิวค่ะ พี่นิวอายุเท่าไหร่ครับ ปีนี้20ครับ ตอนนี้20แล้ว เคยฟัง Love Confession ของเจโชไหมครับ ยังไม่เคยฟังเลยครับ แต่ว่า
ผมดูให้
ผม
หยอกให้
ด้านหลัง
ยังไม่เคยฟังเลย Love Confession ได้ครับ ผมจดไว้ก่อนเดี๋ยวลองไปฟังดู
มึงก็เอก
มีขอกำลังใจไปฉีดวัคซีนหน่อยลูก ขอให้หายไวๆนะครับ แล้วก็ขอให้ไปฉีดแล้วไม่เจ็บ ขอให้คุณหมอมือเบาครับ <laughs> แล้วก็ ขอให้กลับมาแล้วไม่มีอาการข้างเคียงครับ หายไวๆ หายไวนะครับ
ของเธอ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณครับสอบสู้ๆออกกองสู้ๆเปิดกล้องแล้วอย่ากดดันนะ
หนูหันมาไม่รู้ว่า
<laughs> ขอบคุณครับ
หรือว่ารอกินพร้อมขนม
ไม่
เดี๋ยว
กับข้าวหมูสับกับผัดซีอิ๊วค่ะ
ขอบคุณครับมีกำลังใจเต็มเลย
คุณมาก ไม่ได้
เดี๋ยวนี้กินขนมหวานไหมลูก
เดี๋ยวค่อย
ช่วงนี้กำลังลดอยู่ครับ
ไปซื้อขนมหวานกัน
ใช่
พยายามจะไม่กินแต่ว่าก็มีแอบกินบ้างเลยครับนิดนึง
ก็เดิน กลับแม่ เลยเวลาว่าเดี๋ยวชวนแม่ไปช้อปปิ้ง
<laughs> แต่ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายบ่อยครับต้องออกแล้วเพราะว่าจะไม่ทันเอานะ
ต้องมีร้านอยู่ตรง
มีซีนต้องแบบ
ร้านเบเกอรี่ที่เป็นตลาดอะไรนะ
มันมีซีน
ว่าจะไปดูขนมให้น้อง
ต้องถอดเสื้อด้วยครับก็เลยต้องรีบฟิตหุ่นแหละ
พอจำได้ว่า
แล้วนี่จะมีเพลง cover อีกไหมครับมีครับ
ก่อนที่เราวัดที่พี่ออกไปอ่ะพี่ออกชอบกินขนมปัง
มีอัดไปแล้วด้วยครับแต่ว่ายังไม่ปล่อยครับยังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้ถ่าย MV ด้วย
เพราะครั้งแล้วเป็นแลนด์มาร์คเนี่ย
ผมก็อยากฟังนะครับ
ดูมันเป็นแลนด์มาร์ค
อยากดู อ่านเมนไม่ทันอีกแล้วอ่ะ
แต่ต้องตอนว่าตอน UR กับ NC
ผมเล่นมาข้างล่างแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมถึงเลือกคณะนี้หรอคะก็
ได้
เพราะว่าชอบภาษาจีนครับ
แต่ว่า
ว่าไม่ได้
ทำ
โทรก่อน
ผมแบบ
ชื่อว่าโก
เรียนภาษาจีนตอนม.ต้นตอนนั้นเรียนไม่ได้จริงจังเท่าไหร่ครับแล้วก็รู้สึกว่า
ขนาดนั้นนะ แต่ถ้าที่ ว่าเป็นกระจกที่พื้นกระจกที่หนูเป็นรางเป็นรางเดิน
ชอบภาษาจีน ก็เลยลองไปเรียนพิเศษดูครับ
หันออกได้ไหม
หัน
แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆถึงตอนนี้เลย
อย่างนั้นได้แต่ถ้าเป็นรางสแตนเลส
<laughs> ก็เลยเลือกเรียน
แล้วแบบโล่ง
มหาลัยก็คือเรียนภาษาจีนเลยครับ
อยู่นะ กลัวมาก
ไปนั่ง
เมื่อก่อนไม่กลัว
เตรียมคิดรอนิดนึงถอดเสื้อ <laughs> จะกรีดแบบไหนอะกรีดแบบวีหรือว่ากรีดแบบกลัว <laughs> เราเล่นครับ
พออายุมากขึ้น กลัว
หุ่นแบบตอนนี้ยัง
เข้าใจ ยิ่งกินมหานคร
ไม่ ค่อยดีเลยครับ
ใครชวนกินแบบ
ไม่มั่นใจที่จะถอดเลยก็เลยต้องรีบออกกำลังกาย
สั่งให้นะฟรีอะไรมา
อันที่พื้นเป็นกระจก
เขารู้ตัวเลยว่าไม่ได้
เป็นท้อเลยครับไม่ชอบออกกำลังกาย
ขาสั่น
ขนาดอะไรนะวัดตาแบกชลบุรีอะที่มันเป็นพื้นกระจกเนี่ยจิวยังไม่กล้าเลยไม่กล้าเดินเลยนะคะ
ชอบกินมากกว่า สอบเสร็จหรือยังครับเสร็จแล้วครับวันนี้สอบเสร็จแล้ว
เดินไม่ได้เลยขาแข็งเลย
1ตัว
กลัวมาก
เหลือวันศุกร์กับวันเสาร์อีกครับ
คือ ถ้ามันแตก
ไหลแต่ว่าเบา
โอ้คือตายเลยนะ
เออแล้วขาหัก
ผมนั่งนานๆแล้วปวดหลังอ่ะ
มือขาสั่น
ไม่มีเลย
เข้าใจ
แล้วก็ชอบบิดให้มันดังกรอบแกรบ
แต่อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยเว้ย
เอองั้นปล่อยให้ไหล
เพราะมันมีกระจก
ใช่แต่ถ้าเหมือนโลก
อืมอืม ก็จะใช้น้ำ
ไม่เอา ไม่เอาเลย
ในบ้านก็ต้องไปออกหน้าบ้าน
โอ้ย
เออ
ต้อง
โอเค
ไม่เป็น
เมื่อนิวเคยเรียนร้องเพลงไหมครับร้องเพลงเพราะมากเพราะอะไร
วิ่ง
กินเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยกลัวเขา
<laughs> ต้องมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วครับ
เป็นตั้งแต่ตึก
เคยเรียนครั้งเดียวเองครับครั้งเดียวเลยในชีวิต
คือหน้าเป็นระเบียงแบบกระจก
นานแล้วครับ
แบบสแตนเลสไม่มีอะไรตึกอย่างเงี้ย
ช่วง
ถ้าตั้งแต่ 23อ่ะไม่เอา
หลายเดือนแล้วครับ น่าจะเกินครึ่งปีแล้ว
เพราะว่าจำได้ว่า
ครั้งเดียวครับแล้วก็ไม่ได้เรียนอีกเลย
คอนโด
<laughs> ผมก็อยากไปเรียนเหมือนกันเพราะว่าก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังมี
หนึ่ง ไอ้สุภาลัยอะ ห้องน้ำอะ
จุดที่แบบ
ของเพื่อนอะมันอยู่ชั้น 23แล้วมันเปิดหน้าต่างอีบานเลื่อนระบายอากาศ
อยากจะพัฒนาให้มันไปได้อีก จริงๆผมก็
ที่ไม่กล้าอาบน้ำเลย เพราะว่าสุภาลัย
ผมชอบจริงๆผมชอบร้องเพลงแบบ
ว่าวัสดุมัน
ที่ใช้พลังเสียงเยอะๆ
พอแปลงมากเลยอะ
แต่ว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่า
มันยิ่งสูงยิ่งแบบ
เสียงเวลาร้องเพลงรู้สึกว่าเสียงผมยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะ
เหมือนใช่ ไอ้ผนังมัน
อยากไปเรียนเพิ่มมากๆมากๆ
เหมือนเป็นมวลเบาแบบ
อ๋อใช้หินมวลเบา
มากๆ
มันเราเคาะไปอาบน้ำ มันปองปองแล้วมันรีบจ่ามาก กลัวมาก
อ่านหนังสือทันไหมอ่านทันแหละครับแหละ
เลยบอกเพื่อนว่าไม่เอาแล้วไม่มา
<laughs> ทันอยู่ครับทันอยู่แปลว่าไม่ทัน
ไม่มา กลัวอาบแล้วพื้นบวมบวมน้ำแล้ว
<laughs> ทันครับได้อยู่
ผมลงไหม
กลัวมาก เพราะว่าแบบแค่เดินอะเลื่อนอีกระจกอะ
รีวิวพี่จิวหน่อย
มันยังรู้สึกแบบ
พี่จิวน่ารักมากทุกคน
คืนอะมัน
พี่จิวก็คือ
เราอยู่ได้ยังไงใช่
ดูแลผมดีมากๆเลยพาไปคลินิกแล้วก็
แล้ว ห้องเขาอะมันยื่นออกไปแบบ
แบบ
กลัว
ซื้อชอบพี่จิวชอบซื้อครีมให้ผมทาบ่อยๆผมก็เกรงใจเงินพี่จิวมากๆ
กลัวมากเข้าใจพ่อเลยอะเรื่องกลัวความ
แล้ววันนี้พี่จิวก็มาหาด้วยครับ
เนี่ยจะชวนขึ้นไปกินข้าวบนตึกมหานครก็ไม่กล้า
วันนี้พี่จิวก็มาด้วยครับเพราะว่าเปิดกล้อง
พี่ก็ไม่เอานะ ถ้า
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วย
เอาแค่ไป
กระโดด
พี่จิวใจดีมากครับทุกคนใจดีมากๆมากๆมากๆใจดีที่สุดเลย
ไม่เอา ได้ ใครจ่ายตังค์บอก จ่ายตังค์ให้บอกไปเที่ยว ไม่เอาถ้าขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าไม่คุ้มอะไม่ได้เดินแต่ก็ไม่เอาไม่
ขอ character ไอเกอร์
มันขึ้นไปแล้วไม่มี
เดิน
หน่อยจี
ความสุขอะ
แต่ว่ามัน
ตอนนี้เป็นไอเกอร์ไม่ออกครับ
ยังเป็นแบบสเก็ตเหมือนอัฒจันทร์นะครับอันนั้นได้แต่ว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็ต้องลงไปตรงเนี้ย
เพราะว่าตื่นเต้น อุ๊ย
ใช่ไหม
ไม่งั้นไม่คุ้ม
เหมือน พี่ชีวิน
ที่แบบ พ่อเข้าใจพ่อว่าตอนที่คิดว่าถ้าพื้นมันแตกคือ
เสียงพี่จิวดังมาก
ตายเลย
พี่จิวคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ครับพี่ชีวินพี่ชีวินสวัสดี
คือตายเลย
ลงไปไหน
ครับ เพิ่งเห็นว่าเข้ามาเลื่อนเมนไม่ทันอ่ะ
แล้วมันเห็นรถเห็นคนอยู่ข้างล่าง
มันจะวิววิว
อืม
ไม่เอา
พลอตจะครบ 1M แล้วใช่ครับดีใจมากเลย
ขนาดไปเดินที่เขาไปนั่งกันอะ
อ๋อ
จิวยังไม่เอาเลยแบบ ไม่เอา
อ๋อมีตามตรงผาหล่มสัก
อะไรนะ ผาเดียวดาย
ผาไม่ใช่
ผาอะไรนะที่
ผาแต้
ผา
ผา
หล่มสัก
อ๋อไอ้ที่แหลมแหลมออกไปยาว
ผาหมากตุงผาหล่มสัก
弟弟什么时候开始准备拍摄呀？
อันนั้นพ่อก็มาใช่
อืมแต่กูยังไม่เคยไปเลย
再过一会儿就
แต่ว่าให้ไปยืนอยู่ตรงผาก็คือ
去准备了。
จิวอะเดินขึ้นไปจนถึงแล้วนะเพื่อนบอกว่า
ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะไป
มันต้องไปนั่งห้อยขาที่บอกไม่เอา
เตรียมตัวแล้วนะครับก็จะต้องไปอ่านบทด้วย
ไม่เอา เอาแค่เดินพอละ
ยอมยอม
ยอมไม่เอา
แล้วก็
แค่จะเดินออกไปมองก็ยังขา
ไปแต่งหน้าด้วยครับ
ขามัน
สั่น
จะแอบไปส่องเฮียด้วยเพราะว่าตอนนี้เฮียถ่ายอยู่ครับ
แข็งเลยพ่อ
แอบไปดูเฮียเล่นดีกว่า
เนี่ยรถมันติดมาก
พี่นุนิวชอบดารานักแสดงคนไหนที่สุดแบบเป็นไอดอลของพี่นุนิวเลยครับชอบพี่ใหม่ดาวิกาครับ พี่ใหม่ก็คือ
อ๋อ
สวยมาก
ที่ออก
หุ่นก็ดีมากด้วยครับแล้วก็ แสดงดีมาก มากๆแสดงแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ ผมดูแล้วอินอะชอบครับชอบพี่ใหม่ ประเด็นก็คือสวยมากๆมากๆมากๆแล้วผมเห็นรูปของพี่ใหม่แต่ละรูปใน IG ก็คือ
ที่อยู่ข้างในฉันเรียนอย่างเงี้ยเลยมั้ง
ตาแบบ ตาโตแล้วดูสวยอะแล้วดูแบบในตามีอะไรสักอย่างอยู่ตลอดเวลาเลยอะ ชอบมาก
แล้วนิวได้อันนี้พ่อไปแล้วกลัวความสุข
เอ๊ะ
ได้ไปด้วย นิวไม่
พี่ ชีวินไลฟ์ด้วย ไม่เห็น
มันเกิดจากธรรมชาติ
ผมไอ้นี่ไปแล้วนะครับพี่ชีวินพี่ชีวินยังอยู่ไหมอะ
แต่จิวว่าเป็นตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เรา ก็คือความสูง
อุ๊ย สวัสดีครับพี่ชีวิน
สวัสดีค่ะ
พี่ชีวินมา
วันนี้วันของวันแรกใช่ปะ
ใช่ครับวันแรกเลย
ชีวินพ่อวัน
พี่จิวมา
สู้สู้ นะ สู้สู้นะพี่จิว
สู้ครับ
มาก
อี
นะคะพี่จีหาย ขอพูดอะไรนิดนึงได้ไหม
พูดสิ
ได้ครับพูด
จะบอกว่าเป็นกำลังใจให้หนูนิวนะแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของหนูนะคะรวมไปถึงนักแสดงทุกคนเลยแล้วก็อยากฝากหนูนิวด้วยจริงๆแล้วว่าเราสองคนนะเจอกันมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วเนาะถูกไหม
อืม
ได้ยินฉันไหม
ใช่ครับเจอ
เธอกระตุกหรือเปล่า
ได้ยิน แอบกระตุกนิดนึง
ชีวินเน็ตกระตุก ชีวิน
อ้าว
ใช่เราอ่ะเจอ
เน็ต
หน้านี้มากเลยเราก็จะบอกว่าน้องเป็นคนตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็ เราเชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังกับความตั้งใจของน้องรวมไปถึง acting น้องด้วยวันนี้ถ้าเกิดสมมติในฐานะรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่ก็จะบอกว่า เออไม่ต้องกังวลพี่ชี้ว่าหนูเตรียมตัวมาพร้อมแล้วสิ่งที่หนูต้องทำคือสนุกไปกับมันโอเคไหม
ได้ สนุกอะ จะไม่เครียดไม่กดดันด้วย อ้าวกระตุกไปแล้ว อ่ะ
หนูนิว
<laughs> พี่ชีวินกระตุก
ชีวินอะไรไม่ใช่เน็ตทอง
พี่ชีวินกระตุกกลับมา
ไม่ใช่เน็ตออฟ
เนาะ
แล้ว ครับกลับมาแล้ว
เนาะที่รัก ที่รักวันนี้สู้ๆนะลูกทำให้มีความสุขนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เนาะขอให้วันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีของหนูนะลูกนะไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะคะคนดี
ครับตอนนี้ยัง ก็ตื่นเต้นอยู่ครับแต่ว่าถ้าไปถ่ายก็ ต้องสนุกไปกับมันแหละครับ
เออ
<laughs> สนุกอยู่แล้ว
กระซิบกระซิบว่าเชิดเชิดลูกทำให้มีความสุขอยู่วงการบันเทิงชื่อก็บอกแล้วว่าบันเทิงเราต้องมีความสุขนะโอเคไหม
ได้ครับเชิดเชิดไปเลย เราต้องเชิด
เชิด เชิดนะ เชิด
เชิดเลย
โอเคเป็นกำลังใจให้แวะมาให้กำลังใจแหละ
ขอบคุณครับคิดถึงจังเลย
ได้
ฟิลเตอร์น่ารักอะ จุ๊บ
ฉันก็น่ารักเปล่า
เอาน้องไปรับเชิญเรื่องนี้ป่ะ
อ๋อ พี่ชีวินก็น่ารักเหมือนกันครับ ไปแล้ว
เออ
พี่ชีวินว่าเอานิวไปรับเชิญเรื่องใหม่
อ๋อพี่จิวบอกว่าพี่ชีวินต้องให้ผมไปรับเชิญเรื่องใหม่แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวติดต่อป้า
<laughs> ครับ
บายบายลูก
ไปแล้วอ๋อสวัสดีครับบ๊ายบาย คิดถึงนะครับ
ค่ะไว้เจอกันบาย
ได้ครับ
มีชีวิต
ไปแล้วอ่ะ ต้องเชิดนะครับวันนี้โอ๊ยทำไมมันร้อนจัง
ต้อง ลอย ดูเหมือน
มันเป็นแอร์ท่อ
มันเหมือนมันอะไรมันไม่ค่อยแรง
ร้อนเลย
ใช่เพราะว่ามันเสียงมันจะเข้าอะเวลาถ่ายเขาจะเปิดแบบ
วันนี้จะกลัวหนาวไม่ใส่แขนยาวเสื้อแขน
ร้อน
พลาดเลย
เริ่มร้อนแล้วครับ
หนักเมื่อวานวันเดียว
เกือบตก
เมื่อวานชาวบ้านแอบลงหนัก
ลมพัดลมเย็นมัน
แม่งมันรู้แล้วนะครับว่าเข้าหน้าหนาวจริง
อืม
จากอะไรรู้ไหมครับไม่ใช่ความเย็นจากแดดที่ร้อนมาก รู้เลยว่านี่คือแดดหน้าหนาว
แดดแบบแห้
ใส่ฟิลเตอร์สัก
ง
ใช่แล้วมันเปลี่ยนทิศสองเข้าบ้านจิวอ่ะ
หน่อย
อ๋อ
มันเรารู้เลยว่าอันเนี้ยคือหน้าหนาว
อันนี้ดีกว่า
เพราะว่าโดยปกติห้องรับแขกอะแดดมันไม่ส่องแต่มันจะส่องช่วงหน้าหนาว
ฟิลเตอร์นิวก็ลองด้วยครับใส่สักหน่อยดีกว่า
เพราะมันเปลี่ยนทิศ
ตอนนี้ร้อนมากเลยครับ
เดี๋ยวมาดูตอนน้องกันตัวแล้วว่าเดี๋ยวสักพักเราไปซื้อขนมมา นิวจะได้กินก่อน ถ่าย3 นาทีแล้วลาแล้วพี่จะไปซื้อขนม
ได้ครับ ครับ
ว่า
เดี๋ยวอีกประมาณ2-3 นาทีผมจะไปแล้วนะครับไปเตรียมตัวแล้ว
ว่า
ต้องไปอ่านบทด้วยครับ
ไม่มีน้ำ ใช่
หิวขนมไหมตอนนี้ก็
แสดงว่าน้ำไหล
อยากกินครับแต่ว่าพยายามลดอยู่ <laughs> ก็เลยจะไม่กินครับ
ตั้งแต่เช้าแสดงว่าน้ำไม่ไหล
นั่น
วันนี้กินขนมยัง
เพราะว่า
ยังไม่ได้กินเลยครับ ช่วงนี้ไม่กินแล้ว เดี๋ยวโดนว่าครับ เดี๋ยวโดนตีนะ ตอนนี้คนอื่นถ่ายอยู่เหรอ ก็ ใช่ครับตอนนี้เฮียถ่ายอยู่ครับเป็นคิวของเฮียช่วง เช้าถึงบ่ายครับ
เขาเปรียบตัวสำหรับเรื่องใหม่นะมือฉัน
อืม
เป็นวาย
ส่วนผมก็จะช่วงเย็นๆครับ
คู่เดิมคู่เดิมเป็น
วันนี้ก็คือเฮียเหลียน
ภาคต่อที่แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานหนักมากครับเฮียสี่ ทำงานหนักจริงๆตั้งแต่เช้าเลยไม่ใช่แค่วันนี้ครับก็คือช่วงนี้เฮียทำงาน
แรงขึ้นใหม่ เรื่องใหม่จะเป็น
แทบทุกวันเลยผมเห็นแล้วก็เหนื่อยแทนสงสารเฮีย
แต่วงการวางในวงการบันเทิง เช่นแบบ คู่จิ้นอีกแล้วอะแต่มีอะไรกันจริงๆหรือแต่อะไรของพี่อีกอะไร
อยากให้เฮียได้พักบ้าง อย่างเมื่อวานที่เมื่อวานก็มีครับเมื่อวานไปคุยบทกับพี่ออฟมาเวิร์กช็อปครับ
ทำทั้งหมดแล้ว
ตอนแรกอ่ะพี่ออฟเห็นว่าเฮีย
คืออ่านบทยังตกใจเลยแบบ
เหนื่อยแล้ว
โหโอเค
ช่วงนี้เฮียทำงานทุกวันเลย ก็เลยกะว่าเมื่อวาน ไม่ต้องเวิร์กช็อปแล้วพี่ออฟก็จะยกเวิร์กช็อปครับแต่ว่า
แล้วก็
เพื่อให้เฮียได้พักผ่อน
มีตารางของแกที่ซ้อมด้วย
แต่เฮียก็คือไม่พักอ่ะ
ก็เลย รีบเลยโทร
เฮียไม่ยอมพักครับ
เพราะว่า
เฮียก็คือสู้เต็มที่มากๆเฮียก็เลยมาเวิร์กช็อปด้วยครับ
ทั้งเรา รับงานเองแล้วก็แกไม่รับด้วย
เมื่อวาน
มันเริ่มเป็นอยู่แล้ว
เห็นแล้วสงสารเฮีย อยากให้เฮียนอนเยอะๆ
ลอยกระทงคริสต์มาสอีฟ
อยากให้เฮียแบบ กินออกกำลังกายแล้วก็นอนตามที่แบบเฮียอยากทำ
แกมมี่เขาเริ่มขาย
แต่ว่า ช่วงนี้ก็งานแน่นมากๆ
เดือนเดียวก็หนัก
เดี๋ยวเฮียก็ต้องไปเกาะแล้วด้วย
เธอดูสิ ลอยกระทงคริสต์มาสอีฟ เธอเดาว่า ปีเลื่อน
ก็เป็นห่วงเฮียนะเนี่ย
มันจะเทศกาลแน่ ตอนแรกจะมา29ใช่ไหมคิดว่าเขาไปลอยกระทง
แอบกระซิบครับ เฮียสู้ๆนะ
19
<laughs> สู้ๆนะครับเฮีย เฮียไม่ได้ยิน ตอนนี้เฮียถ่ายอยู่ครับแอบมาบอกตรงนี้
ไม่ลอยกระทง 11 11เขาไม่ลงแน่
ปีนี้20ครับ อายุเท่าไหร่หรอ
ฟังแล้วแม่ งานจะเยอะ
ขอบคุณนะครับ กำลังใจเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมตัวแล้วครับ ไปอ่านบทดีกว่า <laughs> ขอบคุณนะครับที่วันนี้มาดู ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันไลฟ์หน้าครับ บ๊ายบาย คิดถึงนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย